สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด สสก้าวไกล ชี้ธรรมนัสปกปิดไม่เคยต้องคำพิพากษา จำคุกออสซี่ ขณะรับรองคุณสมบัติตอนเป็นรัฐมนตรี เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม นายธีรัชชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ กมธ.ปปช.สภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์กรณีนาย นิวัฒน์ชัย เกษมมงคล รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ระบุว่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ และสสพรรคพลังประชารัฐ อาจไม่เข้าข่ายความผิดจริยธรรมร้ายแรง เพราะการติดคุกที่ออสเตรเลียเกิดขึ้นก่อนเป็นสสหรือรัฐมนตรี ว่าส่วนใหญ่ความผิดเกี่ยวกับจริยธรรม เป็นความผิดที่เกิดขึ้นขณะดำรงตำแหน่ง อย่าลืมว่าหลังจากร้อยเอกธรรมนัสได้เป็นสสแล้ว ก็ยืนยันและรับรองคุณสมบัติตนเองตอนที่เข้ารับเป็นรัฐมนตรีต่อสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีปกปิด ว่าไม่เคยต้องคำพิพากษาจำคุกในต่างประเทศ จึงถือว่าเกิดขึ้นในขณะดำรงตำแหน่ง ในส่วนของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ สี่ ระบุว่าจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และ วงเล็บ ห้า ระบุว่า ไม่มีประพฤติอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง นายธีรชัยกล่าวว่า ประเด็นหลักคือ หนึ่ง การที่ร้อยเอกธรรมนัสรับรองคุณสมบัติของตนเอง โดยที่ปกปิดข้อมูลแบบนี้จะถือว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ หากสุจริตจริงนะจะต้องไม่ปกปิดว่าตัวเองเคยต้องคำพิพากษาจำคุกในออสเตรเลีย สอง ในขณะที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีได้ขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ต้องกรอกแบบฟอร์มรับรองคุณสมบัติของตนเอง แบบนี้จะถือว่าฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ สาม ขณะที่ดำรงตำแหน่งสส และรัฐมนตรีได้ชี้แจงต่อกมธ.ปปช.ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม หกสอง ว่าถูกจำคุกเพียง แปด เดือน ถือว่าเป็นการให้การอย่างตรงไปตรงมาและสุจริตหรือไม่ ประเด็นเหล่านี้รองเลขาปปช.ได้ตรวจสอบหรือยัง สิ่งที่กังวลอย่างหนึ่งคือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติแจ้งกมธ.ปปช.กลับมาว่า ข้อมูลที่ร้อยเอกธรรมนัสยื่นนั้นเป็นข้อมูลส่วนบุคคลต้องให้เจ้าตัวยินยอมก่อนจึงจะเปิดเผยได้ หากเป็นบุคคลทั่วไปไม่ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลก็คงไม่เป็นไร แต่ร้อยเอกธรรมนัสเป็นบุคคลสาธารณะที่มาเป็นรัฐมนตรีจึงเป็นปัญหาการบังคับใช้กฎหมายของประเทศทำให้เรารู้สึกว่า การขอตรวจสอบข้อมูลของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถึงยากเย็นแสนเข็ญอย่างนี้ อย่างไรก็ตามกมธ.ปปช.จะขอข้อมูลจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เกิดการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมา นายธีรชัยกล่าวว่าหากรวบรวมข้อมูลได้เรียบร้อยแล้ว ก็จะยื่นเรื่องต่อปปช.กรณีผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง และยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎร แต่ก็ยังเร็วไปที่จะสรุปว่าจะยื่นร้องเรียนในประเด็นใดบ้าง เพราะมีข้อมูลจริงอยู่เยอะ รัฐบาลควรจะทำเรื่องนี้ให้เปิดเผยและโปร่งใส จริงหรือไม่จริงก็ว่ากันไป ส่วนการวินิจฉัยของปปช.หรือตุลาการก็วินิจฉัยกันไป แต่ก็ต้องยืนอยู่บนหลักความถูกต้องชอบธรรม ความคืบหน้าล่าสุด วิเคราะห์การเมือง วิกฤตโควิด เห็นรอยร้าวรัฐบาลบิ๊กตู่เล่นเกมเสี่ยง เมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดยังไม่ดีขึ้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เริ่มใช้แนวทางการรวบอำนาจเข้ามาบริหาร เป็นวิธีการที่พลเอกประยุทธ์ถนัด ถนัดมาตั้งแต่การยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และกุมบังเหียนประเทศไทยมาจนถึงบัดนี้ วันนี้ท่ามกลางสถานการณ์การระบาดรอบที่สาม พลเอกประยุทธ์จึงขอให้ครม.โอนอำนาจกฎหมาย สามสิบเอ็ด ฉบับมาไว้ที่หน้าตักของตนเอง และเมื่อเกิดการระบาดไม่หยุดในเขตกรุงเทพมหานคร พลเอกประยุทธ์ก็ตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า กรุงเทพและปริมณฑล มีพลเอกประยุทธ์เป็นผู้อำนวยการ มีพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ เป็นรองผู้อำนวยการคนที่หนึ่ง นายฉัตรชัย พรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นรองผู้อำนวยการคนที่สอง นายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข รองผู้อำนวยการคนที่สาม ส่วนพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากรุงเทพเป็นรองผู้อำนวยการคนที่สี่ เท่ากับว่าการบริหารในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพลเอกประยุทธ์เป็นคนรับผิดชอบ เช่นเดียวกันกับการคุ้มครองประเทศด้วยกฎหมาย สามสิบเอ็ด ฉบับ พลเอกประยุทธ์ก็เป็นผู้รับผิดชอบเพียงคนเดียว การสั่งรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนี้ย่อมกระทบกับเจ้ากระทรวงอย่างนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และหากจับสังเกต พลเอกประยุทธ์กับนายอนุทินในระยะที่โรคโควิด สิบเก้า ระบาดระลอกที่สาม จะพบว่าเริ่มมีความห่าง นับตั้งแต่การแต่งตั้งคณะกรรมการจัดหาวัคซีนทางเลือกที่มีชื่อของนายแพทย์ ปิยะสกล สกลสัตยาธร อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นหัวหน้าคณะทำงาน ในคำสั่งนั้นไม่มีชื่อของนายอนุทินชาญวีรกูลจนกลายเป็นข้อครหา และหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าพลเอกประยุทธ์จะเหินห่างจากนายอนุทิน ขณะที่พรรคภูมิใจไทยก็มีความเคลื่อนไหว เริ่มมีความเห็นต่างจากแนวคิดของรัฐบาล นายสุภชัยใจสมุทร จากพรรคภูมิใจไทยตั้งข้อสังเกตถึงการโอนอำนาจกฎหมาย สามสิบเอ็ด ฉบับ ให้นายกรัฐมนตรีว่าคือการตัด คณะรัฐมนตรีและการเมืองออกจากการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ระบาดขณะเดียวกันได้ผลักดันให้สภาความมั่นคงเข้ามาทำหน้าที่ตอกย้ำสัญญาณรวบอำนาจให้สังคมได้เห็น อาการดังกล่าวทำให้สังคมจับจ้องมองความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพรรคภูมิใจไทย จับจ้องรอยร้าวที่เกิดขึ้น ความจริงแล้วหากย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มหาเสียงเลือกตั้งพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคหนึ่งที่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ขณะที่พรรคการเมืองที่เห็นด้วยกับการดำรงอยู่ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันคือพรรคพลังประชารัฐ ต่อมาพรรคภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาลโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก แต่ความต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังคงอยู่ ความไม่ลงรอยกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับรัฐบาลบังเกิดเด่นชัด เมื่อสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐบางส่วนแหกโผไม่โหวตให้นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในวาระอภิปรายไม่ไว้วางใจ ความขัดแย้งครั้งนั้นกลายเป็น walk out สำหรับกับพลเอกประยุทธ์นั้น แม้บิ๊กตู่เจยปากให้กำลังใจนายอนุทินบ่อยๆแต่ภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรี ขู่ รัฐมนตรีที่ชอบนินทา ว่าจะเปลี่ยนตัวและริบเก้าอี้มาเป็นโควต้าของนายก กระทั่งมีผู้ ควรหาว่ารัฐมนตรีคนนั้นเป็นใครหรือจะเป็นรัฐมนตรีสังกัดภูมิใจไทยหรือไม่ ด้วยแนวคิดที่แตกต่างกันมาตั้งแต่ต้น เมื่อเกิดการกระทบกระทั่งขึ้น จึงเสี่ยง ต่อการที่จะเกิดความขัดแย้งเมื่อโควิด สิบเก้า ระบาดระลอกที่สาม อย่างกว้างขวางจากผู้ติดเชื้อใหม่ หลักสิบขยับไปเป็นหลักร้อยและเป็นหลักพัน ผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เริ่มเพิ่มจำนวนขึ้นมาและมีทีท่าว่าจะเพิ่มมากขึ้นเพราะผู้ป่วยอาการหนักมีมาก ปัญหาการจัดการต่างๆ เริ่มถูกวิพากษ์วิจารณ์ สังคมตั้งคำถาม และมีความเคลื่อนไหว ขับไล่รัฐมนตรี สถานการณ์วิกฤตทำให้รอยร้าวภายในรัฐบาลนั้นเกิดขึ้น พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจรวบอำนาจ เพื่อจัดการกับปัญหา วกกลับไปหารือกับกลุ่มแพทย์อาวุโสที่มีความสัมพันธ์กันมาก่อน ตั้งศูนย์ปฏิบัติการ ตั้งคณะกรรมการ แล้วใช้นายทหารเข้าไปบริหาร เป้าหมายคือหยุดยั้งการระบาดให้ได้